กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้วบางส่วนนะครับ วันที่ 25 มกราคม 2568 ณ สนามค้อวังนะครับ บั้งที่ 1 คนเมืองแปะนะครับผม คนเมืองแปะนะครับ ขนาดท่อ 2 55 60 นะครับ ได้ 283 คะแนน ดีอยู่ ไหวอยู่นะครับ ผ่านนะครับ บั้งที่ 2 เก่งน้อยนะครับ ขนาดท่อ 2 70 90 นะครับ ได้ 315 คะแนน หวานเจี๊ยบนะครับ ผ่านนะครับ บั้งที่ 3 นะครับ มหาอุด ขนาดท่อ 2 นะครับ 50 เบอร์เดียว ได้ 235 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 4 เพชรเมืองค้อนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 80 90 ได้ 275 คะแนน แพ้ 5 วินะครับ โอ้โห เจ็บปวดนะครับ บั้งที่ 5 น้องเบียร์ยิ้มหวานนะครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ 10 30 ได้ 230 คะแนน เจ้าหมวกนะครับ โอ้ สิกินก็บ่ได้กินนะครับ <laughs> บั้งที่ 6 นะครับ อวยหัวเมืองนะครับ ขนาดท่อ 2 นะ ท่อนิ้วนะครับ คันราคานี้นะครับ 205 ถึง 220 ได้ 180 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 7 นะครับ อ้ายซื่อเขียวนะครับ 75 80 ขนาดท่อ 2 ได้ 40 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 8 ทองสยามนะครับ 70 เบอร์เดียว ขนาดท่อ 2 นะครับ 305 คะแนน ผ่านนะครับ หวานจ้วยเลยทีเดียวนะครับ บั้งที่ 9 นครเชียงรายนะครับ 55 60 ขนาดท่อ 2 ได้ 337 คะแนน ผ่านครับ บั้งที่ 10 ช้างเผือกนะครับ 75 80 ได้ 72 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 11 77 รถบ้านนะครับ 65 70 ได้ 315 คะแนน ผ่านครับ บั้งที่ 12 นะครับ วีซ่าบวกปอง AEC นะครับ 300 ถึง 320 นะครับ ได้ 430 คะแนน ผ่านนะครับ น่าจะเป็นท่อ 3 นะครับ บั้งที่ 13 นะครับ เสี่ยบาทเมียแปดนะครับ ท่อ 3 นะครับ 40 60 ได้ 200 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 14 ตองห้านะครับ 65 เบอร์เดียวได้ 280 คะแนน ผ่านครับ บั้งที่ 15 เปิ้ลนครบาลนะครับ โอ้ คิดฮอดไอ้เปิ้ลนครบาลเด้นะครับ เคยเลี้ยงน้ำเลี้ยงในลุงหลอด ขอบคุณหลายๆ นะครับ คิดฮอดคือเก่า ขอให้โชคให้หมานนะครับ นะ เปิ้ลนครบาล ขนาดท่อ 2 70 80 ได้ 295 คะแนน หวานเจี๊ยบนะครับ สุดยอดนะครับ เก่งเหลือเกินนะครับ สำหรับเปิ้ลนครบาลนะครับผม ให้นำก้นแน่เด้อนะครับ <laughs> บั้งที่ 16 นะครับ เทพประดิษฐ์นะครับ ขนาดท่อ 2 70 75 แตกต่อมเลยนะครับผม <laughs> ปลอดภัยดีนะครับผม ไฟน้อยแตกบ่คือบั้งไฟใหญ่ดอกนะครับ พบแปะๆ นี่แหละนะครับ แล่นทันนะ <laughs> อ่ะ บ่เป็นหยังนะครับ แพ้นะครับ บ่จาวนะนะครับ บั้งที่ 17 นะครับ ช้างเผือกนะครับ มาแก้มืออีกบั้งที่ 2 นะครับ 73 83 ท่อ 2 นะครับ ได้ 115 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ หนักเลยนะครับ บั้งที่ 18 น้องมีบุญบวกแอดเทวดานะครับ ฟอร์มฮอตเหลือเกินช่วงนี้นะครับ ราคาก็สูงเบาๆ นะครับ <laughs> 85 90 นะครับ ราคาก็สูงแต่เบานะครับ 335 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 19 นะครับ โชคนรินทร์นะครับ บวกน้องจีโน่นะครับ ขนาดท่อ 3 นะครับ 20 50 นะครับ ได้ 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาดนะครับผม บั้งที่ 20 ทิวากรบวกหมอบักจ้อน <laughs> ฮิฮินะครับผม ขนาดท่อ 2 60 65 ได้ 225 คะแนน ไม่ไหวหนักเลยนะครับผม บ่ฮู้ว่าแล่นเข้าฐานหรือไม่นะครับ <laughs> บั้งไฟใหญ่เพิ่นแล่นเข้าฐานนะครับ เดี๋ยวปีนี้ก็สินำถ่ายเพิ่นอยู่ดอกนะครับ บั้งที่ 21 น้องยาย่านะครับ 65 70 ขนาดท่อ 2 นะครับ 305 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 22 เบนซ์นำชัย มื้อวานนี้ผ่านราคาสูง มื้อนี้ก็ผ่านอีกเช่นเคยนะครับ 85 90 นะครับ ราคาเป็นตากำนะครับ ราคาใดก็บ่อยู่ดอกนะครับ 335 คะแนนผ่านนะครับ ดีอยู่ไหวอยู่นะครับ บั้งที่ 23 นะครับ หมูบินนะครับ ขนาดท่อ 2 70 90 โอ้ เป็นตากำนะครับ กำก็ได้เลยล่ะนะครับ 135 คะแนนไม่ผ่านนะครับผม บั้งที่ 24 นะครับ เพชรฮานอยนะครับ ขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 170 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 25 รายไทยนะครับ 80 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 230 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 26 นะครับ 77 รถบ้านนะครับ 65 70 ได้ 330 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 27 พ่อพัดบวกกุชุ่มนะครับ ขนาดท่อ 3 นะครับ 20 40 แตกต้มนะครับผม โอ้ ไม่ผ่านนะครับ สู้ต่อไปนะครับ มื้อนี้แตก 2 แล้วนะครับ บั้งที่ 24 โอรสสวรรค์นะครับ บวกหลานเล็กนะครับ 90 เบอร์เดียว ได้ 285 คะแนนนะครับผม โอ้ แพ้ 5 วิ เจ็บปวดรวดร้าวนะครับผม บั้งที่ 29 นะครับ คิงโพธิ์ดำ หวานใจลุงหลอดนะครับ เพียง 10 เพียง 10 ได้ 375 คะแนนผ่านนะครับ ดีใจนำนะครับผม บอยกาฬสินธุ์นะครับ บั้งที่ 30 อ้ายอ้วนนะครับ อ้วนส่ำใดบ่ฮู้ บ่ได้ไปเบิ่งนะครับผม 75 80 นะครับ ราคาเป็นตากำนะครับ กำปุ๊บมือพงปั๊บนะครับ ได้ 340 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 31 น้องมีบุญบวกแอดเทวดานะครับผม ผู้ใดมั่นใจราคาสูงก็ยังกำต่อเนื่องนะครับ 85 90 ได้ 370 คะแนน มือโพง <laughs> เมือบ้านอลอดนะครับ บั้งที่ 32 นะครับ หมอเอนะครับ 60 65 ได้ 290 คะแนนผ่านนะครับ มหกรรมสีเขียวแล้วนะครับ พื้นที่สีเขียวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่บั้งที่ 29 นะครับ บ่ทันได้แพ้อยู่นะครับ บั้งที่ 33 นะครับ กุญแจเพชรนะครับ 65 70 ได้ 300 พอดี ผ่านอีกแล้วครับท่านนะครับ บั้งที่ 34 บิ๊กมาคนเดียวนะครับ 90 เพียง 300 นะครับ ได้ 315 วินะครับ ผ่านนะครับผม ผ่านอีกแล้วครับท่านนะครับ บั้งที่ 35 สิงห์อีสานนะครับ 75 85 โอ้ ราคาก็สูงอยู่นะครับ 340 คะแนนผ่านอีกแล้วครับท่านนะครับ บั้งที่ 35 เขยนาคานะครับ ขนาดท่อ 2 70 80 ได้ 300 พอดี ผ่านอีกแล้วครับท่านนะครับ บั้งที่ 37 นะครับ คนมีศีลนะครับผม 90 เพียง 300 นะครับผม ได้ 360 คะแนน ผ่านอีกแล้วครับท่านนะครับผม บั้งที่ 38 ส.ราชวงศ์ 300 เพียง จะเพียง 10 นะครับ 300 ถึง 310 เพราะว่าเพิ่นเป็นบั้งไฟเก่ง ขึ้นไปคันนอนได้ว่าแม่นได้เอาโลดนะครับ 300 แก่ๆ พุ้นละนะครับ แต่บั้งนี้ไม่เหมือนวันวาน ไม่เหมือนบั้งอื่นนะครับ 188 คะแนนไม่ผ่านนะครับ โอ้โห จริงๆ แล้วมันเบิดคิงโพธิ์ดำ บั้งที่ 29 ฮอดบั้งที่ 37 คนก็เมือบ้านแล้ว <laughs> เซียนย่างเบิดแล้วล่ะ <laughs> จักบั้งนั้น เก้าบั้งรวดนะครับ บ่เหลือหยังดอกนะครับ บั้งที่ 39 นะครับ พ่อพัดบวกกุดชุ่มนะครับ บั้งแรกแพ้นะครับ แตกนะครับ บั้งที่ 2 บ่แตกนะครับ 95 310 นะครับ ได้ 210 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ก็แพ้คือเก่า บ่แตกก็ได้นะครับ บั้งที่ 40 นะครับ เสี่ยบาสนะครับ ขนาดท่อ 3 นะครับ 40 60 นะครับ ได้ 245 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 41 น้องมายูนะครับผม 90 เพียง 300 ได้ 315 คะแนน ผ่านครับ บั้งที่ 42 น้องปอบวกน้องน้ำตังนะครับ 80 เพียง 300 นะครับ ได้ 295 คะแนน จาวนะครับ บั้งที่ 43 นะครับ โจสายทองนะ โอ้ มาแล้ว โจสายทองนะครับผม คิดฮอดนะ โจสายทองนะครับ บั้งที่โจสายทอง 20 40 ได้ 365 คะแนน ผ่านนะครับ น่าจะเป็นบั้งไฟหมื่นท่อ 3 นะครับ บั้งที่ 44 แบงค์คนชั่วนะครับ <laughs> โอ้ ก็มีแต่แบงค์คนดี อันนี้แบงค์คนชั่วนะครับผม 70 80 ชั่วคักแล้วนะครับผม <laughs> บ่ชั่วดอกนะครับผม บั้งไฟอาจจะไปบ่ได้ 180 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ งานดีนะครับ <laughs> บั้งที่ 45 นะครับ เสี่ยบาสบวกช้างเผือกนะครับ 300 ถึง 310 วินะครับ ได้ 20 คะแนน ไม่ผ่านนะจ๊ะ นะครับผม โอ้ย นะครับผม มื้อนี้ไฟผ่านหลายนะครับผม โอ้ แพ้หน่อยนะครับ ผู้ใดไล่มื้อนี้ เอาปุ๋ยสอบใส่เอานะครับ กระสอบปุ๋ยใส่เอา <laughs> หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ